สวัสดีครับ เรื่องราวของผมเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว จากการนั่งรถไปต่างจังหวัด พร้อมกับเพื่อนอีก3คน เพื่อไปร่วมงานทำบุญบ้าน ของเพื่อนที่สนิทกันคนหนึ่ง และจนกระทั่งในช่วงขากลับนั้น มันได้เกิดการพูดท้าทาย เกิดมีประเด็นบางอย่าง ขึ้นในรถคันที่ผมนั่งอยู่ และจากสิ่งเหล่านั้น ก็ต้องบอกเลยครับ ว่ามันนำมาซึ่งความหลอน ความน่าขนหัวลุก แบบที่ผมไม่คิดเลยว่า เพื่อนคนหนึ่ง จะทำแบบนั้นได้ลงคอ เรื่องราวในตอนนั้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สมัยที่ผมเรียนจบใหม่ๆเพิ่งทำงานมาได้ไม่กี่ปี ซึ่งในตอนนั้น พวกเราก็ยังมีเพื่อน ที่สนิทกันมาตั้งแต่มหาลัย คุยกันในโซเชียลแทบทุกวัน ก็เลยทำให้ในตอนนั้น ในช่วงก่อนวันหยุดยาว เพื่อนคนหนึ่งก็เลยทักมา แล้วก็บอกกับพวกเราว่า มันกำลังจะทำบุญ จะทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ ให้กับบ้านที่มันเพิ่งซื้อมา ตอนนั้นพวกเราก็ตกลง ซึ่งในกลุ่มของผม รวมทั้งตัวของผมเอง ที่อาศัยอยู่ในย่านปริมณฑล มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด4คน ทำให้หลังจากนั้น พวกเราเลยนัดกัน เพื่อจะนั่งรถของเพื่อนคนหนึ่ง ออกไปที่ต่างจังหวัด เพื่อไปร่วมทำบุญบ้านหลังใหม่ ที่บ้านของเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัด ในวันนั้น หลังจากที่ไปถึงในตอนเช้า ก็ร่วมงานกันในช่วงสาย กินเลี้ยงกันจนถึงเที่ยง จนกระทั่งถึงในช่วงบ่าย พวกเราทั้งหมด4คน ก็นั่งรถกลับมาด้วยกัน แต่ในบ่ายวันนั้นเองครับ ในขณะที่นั่งรถออกมา เพื่อนที่เป็นคนขับ ที่ชื่อว่าไอ้โมด ที่ผมสังเกตว่า ตั้งแต่ตอนที่มาถึง มันก็มีอาการแปลกๆผมรู้สึกว่ามันขนลุก ผิวเป็นตุ่มๆเหมือนกับหนังไก่ แล้วตลอดเวลาที่พระสวด มันไม่ยอมเข้าไปในบ้านของเพื่อน เอาแต่นั่งรออยู่ข้างนอก แล้วก็เร่งให้พวกเรากลับ ซึ่งในขณะที่ขับรถออกมา มันก็ได้พูดขึ้นมาว่า เฮ้ย พวกเอ็งกลัวผีกันไหม ข้าพูดจริงๆนะเว้ย ข้าเข้าใจ ว่าบ้านมันสวย บ้านมันใหญ่ แต่ข้ารู้สึกว่า บ้านไอ้แฮงมันแปลกๆมันมืดๆสลัวๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ข้าไม่อยากพูดกับมัน เพราะเห็นว่าวันนี้เป็นวันดี ถุย ไอ้โมด ไร้สาระ ข้าไม่เชื่อหรอก ผีเผลออะไร ถ้าเป็นบ้านข้าจะตบคว่ำให้หมด บ้านก็ดาวเองผ่อนเอง ถ้าจะมาอยู่ ก็ช่วยหาเงินมาผ่อนด้วย แต่ในตอนนั้นเองครับ หลังจากที่ไอ้โมดที่เป็นคนขับ พูดออกมาด้วยความกลัว ก็ปรากฏว่า ไอ้ชาที่นั่งอยู่ข้างๆกับผม มันก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงดุดัน เลยทำให้ทุกคนในรถเงียบกันหมด แต่ผมก็เข้าใจนะครับ คือเข้าใจมันทั้งสองคน ทั้งไอ้โมดที่เป็นห่วงเพื่อน ทั้งไอ้ชาที่พยายามติดตลก แล้วก็ไม่อยากให้พูดเรื่องไร้สาระ เฮ้ย ไอ้โมด มึงอิจฉาไอ้แฮงค์อะดิ มันไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมาย ทำงานนิดๆหน่อยๆ พ่อแม่ก็มีให้หมด ต่อยอดที่บ้านอย่างเดียว ไม่เหมือนเอ็ง ตอนนี้เป็นยังไง ย้ายงานมาแล้วตั้งกี่ที่ และคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้น หลังจากที่บรรยากาศในรถเงียบสนิท โดยความที่ไอชา มันน่าจะรู้สึกผิด มันก็เลยพูดขึ้นมาอีก กะว่าจะให้เป็นเรื่องตลก แต่มันก็กลับกลายเป็นว่า ทั้งน้ำเสียง ทั้งคำพูดต่างๆที่พูดออกมา มันน่าจะไปแทงใจไอ้โมด แม้ไอ้โมดจะหัวเราะ แต่ผมก็รู้สึกได้เลยครับ ว่าไอ้โมดหัวเราะแก้เก้อ แล้วก็ไม่พูดอะไรอีก ตอนนั้นแนวรถเงียบสนิท จนกระทั่งขับมาถึงประมาณครึ่งทาง ซึ่งในตอนนั้น จากที่ผมดูเวลา น่าจะประมาณบ่ายสองกว่าๆและท่ามกลางความเงียบ ไอ้โมดที่เป็นคนขับ มันก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า เฮ้ย ถ้าพวกเอ็งไม่เชื่อ ว่าผีมีจริง แล้วพวกเอ็งอยากเห็นไหม เดี๋ยวข้าจะพาไปดู หลังจากที่ไอ้โมดพูดออกมา ผมก็เอาขาเตะไอ้ชาเลยครับ เพราะเห็นว่ามันกำลังจะพูดสวนออกไป แต่ผมไม่อยากให้มันพูด เพราะกลัวว่าจะทะเลาะกัน ไอชาก็เลยตัดสินใจ พูดออกไปเพียงแค่สั้นๆ โดยที่ไอชาบอกว่า มันอยากไป ถ้ามีจริง มันก็อยากเห็นเหมือนกัน ซึ่งในตอนนั้น รายการล่าท้าผีกำลังดัง ไอชาก็เลยถามเลยครับ ว่าจะไปที่ไหน ไปที่ที่รายการไปกันไหม แต่สิ่งที่ไอโมดบอก ไอโมดได้บอกเลยครับ ว่าเดี๋ยวมันพาไปเอง เดี๋ยวมันสุ่มเลย จะไปที่ไหนก็ได้ เพราะไม่ว่าที่ไหนถ้าไม่มีคนอยู่นานๆ มันก็มีทั้งนั้นแหละ แต่แค่พวกเรามองไม่เห็นแบบที่มันเห็น ตอนนั้นผมก็ช่างมันแล้วครับ จะทำอะไรก็ทำ จะไปไหนก็ไป จะท้าทายกันก็เป็นเรื่องของมัน จนในที่สุดครับ เมื่อขับรถกลับมาถึงจังหวัดหนึ่ง ซึ่งผมจะบอกแค่ว่า เป็นจังหวัดที่ติดกับจังหวัดอยุธยา แล้วไอ้โมด มันก็เลี้ยวเข้าไปในซอยซอยหนึ่ง เพื่อนอีกคนก็เลยถามเลยครับ ว่าจะเลี้ยวไปไหน รู้จักเส้นทางหรือไม่ แต่สิ่งที่ไอ้โมดบอก ไอ้โมดบอกเลยครับ ว่ามันไม่รู้ มันแค่เข้าไปตามความรู้สึก จนในที่สุด เมื่อขับไปเรื่อยๆ ไอ้โมดก็พาเข้าไปถึงจุดจุดหนึ่ง ซึ่งจากลักษณะที่ผมเห็น คือมันเป็นหมู่บ้านร้าง เป็นหมู่บ้านจัดสรร ที่ยังสร้างไม่เสร็จ ไม่มีแม้กระทั่งป้อมยาม และเมื่อไอ้โมดเลี้ยวเข้าไป ผมก็เห็นว่า บ้านแต่ละหลัง แทบจะไม่มีประตูหน้าต่างเลย บางหลังรั้วก็ไม่มี น่าจะไม่เคยถูกขายเลยสักหลัง คือน่าจะเจ๊ง ไปตั้งแต่ตอนวิกฤตต้มยำกุ้ง จนหลังจากที่ขับเข้าไป ผมก็เริ่มขนลุกแล้วครับ แม้จะเป็นช่วงกลางวันแสกๆแต่บรรยากาศมันค่อนข้างน่ากลัว จนกระทั่งในที่สุด ไอ้โมด ก็พาพวกเรา ไปจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็บอกกับพวกเราว่า ให้พวกเราลงไป เดี๋ยวจะลองเข้าไปเดินเล่น ลองเข้าไปในบ้านหลังนี้กัน ตอนนั้นพวกเราทั้ง4คน เลยเดินเข้าไปกันครับ โดยที่ผมเห็นว่า บ้านหลังนั้นเป็นบ้านจัดสรรธรรมดา มีลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว ก่อด้วยปูนขึ้นไป2ชั้น โดยที่ฉาบ แล้วก็ทาสีเอาไว้หมดแล้ว แต่ยังไม่มีประตูหน้าต่าง พวกเราก็เลยเดินกันเข้าไป แต่ด้วยความที่ตอนนั้น มันยังเป็นเวลาในช่วงบ่าย อากาศก็เลยค่อนข้างร้อน อีกทั้งยังมีแสงสว่าง ก็เลยไม่มีใครรู้สึกกลัว บรรยากาศในตอนนั้น เลยกลายเป็นว่า มันเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ทุกคนต่างหัวเราะ เดินหยอกล้อกันไป จนเมื่อเดินไปถึงข้างบน จากที่ผมกำลังสนุก ก็กลับกลายเป็นว่า เป็นตัวของผมเองครับ ที่สัมผัสได้ถึงบางอย่าง แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วก็เห็นเข้าเต็มสองตา คือผมมั่นใจเลยครับว่า ในช่วงกลางวันแสกๆที่แดดประมาณ40องศา ผมได้เห็นหน้าคน โผล่ออกมาจากหน้าต่างชั้นสอง แล้วก็มองมาที่พวกเรา ผมสะดุ้งเลยครับ ผมเห็นว่าเขาคนนั้น จากลักษณะหน้าตา น่าจะเป็นคนประเทศเพื่อนบ้าน แต่งตัวเหมือนกับคนงานก่อสร้าง แต่ลักษณะหน้าค่อนข้างดำ ใส่เสื้อเชิ้ตลายทาง เต็มไปด้วยเศษหรือคราบปูน และทันทีที่ผม ได้จ้องตากับเขา คนคนนั้น เขาก็หลบหายไป และสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้น มันก็กลับกลายเป็นว่า ผมเห็นแค่คนเดียว คือเพื่อนทุกคนยังปกติ เดินหัวเราะเฮฮากันไป ผมเลยค่อยๆเดินตรงไปที่หน้าต่าง และคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าที่หน้าต่างตรงนั้น พอผมมองลงไป มันไม่มีเลยครับ ไม่มีทั้งคน ไม่มีทั้งกันศาสตร์เป็นหน้าต่างโล่งๆของชั้นสอง คือเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่คนที่ไหน จะโผล่หน้ามาได้แบบนั้น ตอนนั้นผมเลยเก็บเงียบ ยังไม่ได้บอกใคร จนสักพักหนึ่ง พวกเราก็กลับออกมา แล้วก็มาขึ้นรถของไอ้โมด ซึ่งในตอนนั้น ด้วยความกลัว ผมเลยเดินขึ้นรถมาก่อนเลย แล้วเพื่อนๆก็ตามขึ้นมา โดยที่ทุกคนพูดเหมือนกันเลยว่า ไม่เห็นจะน่ากลัว ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ผีเผลอมีจริงที่ไหน เดินเข้าไปให้เสียเวลาเปล่าๆทำให้ในตอนนั้นเองครับ หลังจากนั้น เมื่อไอ้โมสตาร์ทรถ ติดเครื่องเปิดแอร์ให้เพื่อนๆมันก็หันมา แล้วก็บอกกับพวกเราว่า จะขอเวลาสักแป๊บหนึ่ง แล้วในตอนนั้นเอง ผมก็เห็นว่า ไอ้โมดเดินลงจากรถไป แล้วก็เดินกลับเข้าไปหน้าบ้าน โดยที่ผมเห็นอีกว่าไอ้โมดทำปากขมุบขมิบ เหมือนคุยกับใครก็ไม่รู้ ทั้งที่ยืนอยู่คนเดียว ก่อนที่เวลาเพียงไม่นาน ไอ้โมดจะเดินกลับมา แต่คุณผู้ฟังครับ ในจังหวะที่มันจะขึ้นรถนี่แหละครับ มันก็กลับเปิดประตูด้านหลังคนขับ ซึ่งก็คือตรงที่ผมนั่งอยู่ ก่อนที่มันจะร้องอุ๊ย บอกว่าลืมว่าตัวเองเป็นคนขับ แล้วมันก็ปิด ก่อนจะกลับไปนั่งที่คนขับเหมือนเดิม ผมรู้สึกอึดอัดมากครับ เป็นความรู้สึกกลัว รู้สึกหายใจไม่ออกอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็ยังไม่อยากพูดกับเพื่อน ว่าเห็นอะไร จนในค่ำวันนั้น ไอ้โมดก็ขับรถกลับมา ถึงในช่วงเวลาประมาณ2 ทุ่ม โดยที่ไอ้โมดบอกว่า จะแวะไปส่งไอชาก่อน และทันทีที่ไปถึง หลังจากที่ไอชาลงไป แล้วก็เดินกลับเข้าไปในบ้านของมัน แต่ทว่า หลังจากนั้นเองครับ ผมก็กลับเห็นว่า ไอ้โมด มันเปิดประตูฝั่งไอชาเข้ามา แล้วก็ทำท่าเหมือนหาอะไรบางอย่าง ก่อนจะล้วงมือเข้าไปใต้เบาะ เหมือนกับดึงความสนใจ แล้วก็หยิบน้ำออกมาขวดหนึ่ง โทษที เสียงมันดัง ขวดน้ำมันเขย่า ขับแล้วข้ารำคาญ ผมก็ไม่อะไรครับ คือไม่สนใจแล้ว จนกลางดึกคืนนั้น เมื่อกลับบ้านมา ผมก็จับไข้เลย แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ผมเชื่อแล้ว ว่าสิ่งลึกลับมีจริง แล้วผมจะไม่อยากรู้ จะไม่อยากลองของ แล้วจะไม่พาตัวเอง ไปอยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงอีกแล้ว จนหลังจากวันนั้น เมื่อเวลาผ่านไป ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งในช่วงวันหยุด ไอ้โมดก็โทรมาหา แล้วก็บอกกับผมว่า ให้ผมอาบน้ำแต่งตัวเลย เดี๋ยวจะมารับไปวัด ซึ่งผมก็งงๆครับ บวกกับความที่เพิ่งตื่นด้วย แต่ก็คิดว่า มันน่าจะทะเลาะกับแฟน หรือมีปัญหาอะไรบางอย่าง ผมก็เลยไม่ได้ถาม แล้วก็รีบอาบน้ำ ออกมานั่งรอหน้าบ้าน ก่อนจะนั่งรถออกมากับมัน วันนั้นหลังจากขึ้นรถมา ผมก็ถามเลยครับ ว่าจะไปวัดไหน แล้วมีปัญหาอะไร แต่ก็ปรากฏว่า ไอ้โมดไม่ยอมบอก เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาขับ ผมก็เลยถามอีกครับ ว่าแล้วเพื่อนคนอื่น ได้ชวนไปด้วยหรือไม่ แต่ไอ้โมดก็บอกครับ ว่าไอ้หมูไม่ได้ชวน ส่วนไอ้ชา เดี๋ยวค่อยแวะไปหาตอนขากลับ เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมงงเลยครับ ว่ามันเป็นอะไรของมัน แต่ก็พยายามไม่สนใจ แต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า หลังจากที่นั่งรถออกมา ผมได้ยินเหมือนกับว่า ไอ้โมดมันพึมพำออกมา เหมือนกับพูดหรือบ่นคนเดียว โดยที่มันพูดขึ้นมาว่า ครั้งที่แล้วไม่ได้ผล เดี๋ยวคราวนี้จะเจอของจริง จะต้องเอาให้หนักกว่าเดิม ผมงงเลยครับ ผมงงจริงๆเลยถามว่าเป็นอะไร แต่ไอ้โมดก็เอาแต่หัวเราะ แล้วก็ไม่ตอบ จนเวลาผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง ก็ไปถึงวัดที่มันพาไป ซึ่งผมก็เห็นว่า มันเป็นวัดในแถบต่างจังหวัด แล้วบรรยากาศในวัดนั้น มันก็ค่อนข้างเงียบสงบ คือเป็นวัดที่เป็นวัดจริงๆไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็แทบจะไม่มีอะไรเลย ถึงจุดนั้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ก็เลยเดินไปไหว้พระ โดยที่ผมเห็นว่า เมื่อเดินเข้าไปด้านใน มันก็มีศาลาเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง มีพระประธานตั้งอยู่ ผมเลยเดินเข้าไปจุดธูปไหว้ โดยที่ไอ้โมดเดินตามมา และหลังจากนั้น หลังจากที่ผมไหว้พระเสร็จ ผมก็เอาธูปไปปัก แต่ในตอนนั้นเองครับ ผมก็กลับได้เห็นว่า สิ่งที่ไอ้โมดทำ คือมันปักธูปไม่ครบ แล้วก็หยิบติดมือมาดอกหนึ่ง ตอนนั้นไอ้โมดเดินออกมาก่อน ส่วนผมเดินไปเข้าห้องน้ำ และเมื่อผมเดินกลับมา คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ผมได้เห็นอะไร ซึ่งสิ่งที่ผมเห็นก็คือ ผมเห็นว่าไอ้โมด มันไปยืนอยู่หน้ารถ แล้วก็เอาธูปปักลงดิน กำลังยืนไหว้อะไรสักอย่างอยู่ แล้วหลังจากนั้น มันก็เดินไปเปิดประตูรถ ก่อนจะเดินกลับขึ้นมา แล้วก็ท่องคาถาอะไรสักอย่างหนึ่ง และหลังจากนั้นเองครับ หลังจากที่มันท่องเสร็จ มันหยิบเอาธูปที่ปักอยู่บนดิน มาคว่ำแล้วปักหัวลง ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ไป ไปกันให้หมด ซึ่งทำให้ผมตกใจมาก เลยรีบเดินเข้าไปหามัน แล้วก็ถามว่ามันทำอะไร เฮ้ย ข้าสะเดาะเคราะห์ ไม่มีอะไรหรอก ช่วงนี้รู้สึกดวงตก ข้าเลยสะเดาะเคราะห์สักหน่อย แล้วหลังจากนั้น ผมก็เห็นว่า ไอ้โมดก้มไปหยิบธูป ก่อนจะเดินไปที่ท้ายรถ แล้วก็โยนธูปใส่ฝากระโปรงท้ายของรถเก๋งมา จนถึงในช่วงขากลับ ซึ่งในตอนนั้นเป็นช่วงเที่ยงบ่ายๆเหมือนเดิม แล้วก็ปรากฏว่า เมื่อขับมาถึงแยก ที่จะต้องเลี้ยวขวาไปบ้านของผม แต่ก็ปรากฏว่า ไอ้โมดกลับไม่เลี้ยว แต่มันกลับชิดซ้าย แล้วก็ขับตรงไปเลย ผมถามเลยครับ ว่าจะขับไปไหน ทำไมถึงไม่ไปส่งที่บ้าน แต่ไอ้โมดก็บอกครับ ว่าจะแวะไปหาไอ้ชาแป๊บหนึ่ง ซึ่งผมก็โอเค ไม่ได้คิดอะไร แล้วก็นั่งรถไปกับมัน จนเมื่อไปถึง ไอ้โมดก็จอดที่หน้าบ้านของไอ้ชา และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ยังไม่ทันที่ผมจะลง สิ่งที่ไอ้โมดทำก็คือว่า มันเดินไปเปิดฝากระโปรงท้าย ก่อนจะหยิบธูปดอกเดิมออกมา ที่เหลืออยู่ครึ่งดอก แล้วมันก็จุดทันที ก่อนจะเดินไปปัก ลงที่หน้าประตูรั้วบ้านของไอชา แล้วก็เดินกลับมาเปิดประตูรถทุกบาน รวมทั้งบานที่ผมนั่งอยู่ แล้วก็พูดอะไรบางอย่างออกมา จนผมต้องตะโกนออกไป เฮ้ย อะไรวะ เอ็งทำอะไรวะเนี่ย เออน่า ข้าจะหยอกมันเล่น แต่มันดันไม่อยู่ งั้นก็ช่างมันเถอะ ไม่มีอะไรหรอก หลังจากนั้น ท่ามกลางความมึนงง ไอ้โมดก็ขับรถออกมา เพื่อจะพาผมกลับมาส่งที่บ้าน แล้วตั้งแต่วันนั้น ก็ปรากฏว่า เพื่อนๆแต่ละคน มันก็เงียบหายไปเลย จนเวลาผ่านไปถึงวันที่ 6 ที่ผมไม่ได้ติดต่อใครเลย นับตั้งแต่วันที่ไปวัด มันก็เกิดเรื่องขึ้นเลยครับ คือมีข่าวร้ายเกิดขึ้น แบบที่ไม่มีใครทันได้ตั้งตัว ซึ่งนั่นก็คือว่า ไอชาเสียชีวิตครับ ไอชาได้ไหลตายไป ในขณะที่นอนหลับอยู่ในห้อง ด้วยอาการหัวใจล้มเหลว อยู่ที่บ้านของมัน ตอนนั้นผมช็อกมาก ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้น เพราะปกติ ไอชาเป็นคนที่แข็งแรงมาก มันทั้งกินเว ทั้งเล่นเวตลอด รวมทั้งชอบออกไปวิ่งตามงาน คือถ้าหากไอชาไหลตายได้ คนอีกครึ่งโลก ก็คงจะไหลตายได้เหมือนกัน จนถึงในช่วงงานศพ ผมเลยไปคุยกับแม่ของไอชา ซึ่งแม่ของไอชาก็ร้องไห้หนักมาก โดยที่แม่บอกว่า แม่ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน แต่ไอชามันบอกว่ามันเห็นผี เห็นมาทั้งหมด6 วันเต็มๆ แต่แม่ไม่ยอมเชื่อ ที่บ้านไม่มีใครเชื่อเลย จนไอชาอาการหนัก แม่ก็เลยตัดสินใจว่า ในเช้าวันที่ 7 แม่จะพามันไปหาพระ จะพาไปรดน้ำมนต์ที่วัด แต่ก็ไม่ทัน เพราะเมื่อแม่ตื่นขึ้นมา ไอชาก็ไหลตายไปแล้ว ผมอึ้งมากๆเลยครับ แล้วในตอนนั้น น้องสาวของไอชาเดินเข้ามาพอดี คือเดินตาแดงเข้ามาเลย แล้วน้องก็ถามกับผมว่า พี่รู้อะไรบ้างไหม ว่าพี่ชาไปทำอะไรมา คือก่อนที่พี่ชาจะตาย สภาพพี่ชาดูไม่ได้เลย สภาพเหมือนกับคนโดนของ ผอมจนแทบเหลือแต่กระดูก ก่อนที่น้องจะบอกอีกว่า ช่วงเช้ามืด ก่อนที่พี่จะตาย น้องตื่นมาเข้าห้องน้ำแต่น้องกลับเห็นคนเต็มไปหมดเลย เข้ามาเดินอยู่ในบ้าน ก่อนจะเดินทะลุเข้าไปในห้องของพี่ชา แต่พอน้องเปิดเข้าไป มันก็กลับไม่มีอะไรเลย น้องก็เลยคิดว่า พี่ยังปกติดี และเพียงเท่านั้นแหละครับ เมื่อได้ยินเรื่องลึกลับ เลยทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ แล้วเมื่อมองไป ผมก็เห็นว่า ไอ้โมดไม่มางานศพ ไม่โทรหาใครเลยสักสาย ทั้งๆที่เป็นเพื่อนสนิทกัน ผมก็เลยให้เพื่อนอีกคนหนึ่งโทรไป และทันทีที่ไอ้โมดรับ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ไอ้โมดมันบอกว่า เป็นยังไง มันจัดให้แล้ว เชื่อแล้วใช่ไหม ว่าผีเป็นสิ่งที่มีจริง ใช่แล้วครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันคือสิ่งที่ไอ้โมดทำให้ภาพทุกอย่าง มันรันในหัวขึ้นมาหมดเลย นั่นก็คือว่า วันที่ไปบ้านร้าง แล้วตอนที่จะกลับออกมา มันเดินมาเปิดประตูตรงที่ผมนั่ง มันน่าจะเปิดให้ผีขึ้นมา ผมเลยรู้สึกอึดอัด แล้วตอนที่ไปส่งไอชา มันก็เปิดเข้ามาอีกครั้ง แกล้งทำเป็นหาขวดน้ำแต่อันที่จริง คือมันเปิดให้ผีลง แต่จากเหตุการณ์นั้น มันน่าจะไม่ได้ผล มันก็เลยตัดสินใจมาชวนผมไปวัด เพื่อจะทำแบบเดิมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในวันนั้น มันทำทุกอย่างเป็นพิธีการมากกว่าเดิม ทั้งจุดธูปหนึ่งดอก ทั้งเปิดประตู แล้วก็บอกให้ทุกคนขึ้นมา ก่อนจะนำธูปกลับมา เอามาปักที่หน้าบ้านของไอชา แล้วก็จุดธูปอีกครั้ง ก่อนจะเปิดประตูรถทุกบาน เพื่อจะให้ผีลงไป และจากเหตุการณ์นั้น เมื่อผมเล่าให้ทุกคนฟัง เพื่อนทุกคนก็สาปส่งกันมาก ว่าทำไมไอ้โมดทำแบบนั้น แต่เพื่อนหลายคนก็ไม่เชื่อ ส่วนตัวของผมเอง ผมเชื่อ 80-90% เลย เพราะว่าอยู่ในทุกช่วงของเหตุการณ์ ทั้งตอนที่มันเถียงกัน ทั้งสิ่งที่ไอชาพูดออกมา และสิ่งที่ไอ้โมดทำลงไป แต่ในท้ายที่สุด ผมก็แทบไม่อยากเชื่อเหมือนกัน ว่าเพื่อนที่เป็นเพื่อนรักกัน คบกันมานานขนาดนั้น ทำไมถึงต้องเอาถึงตาย กับการแค่ไม่เชื่อ แต่หลังจากนั้น ผมถึงได้รู้ว่า ไอ้โมด ฟ้องแม่ไอชาเรื่องไอชาติดหนี้ น่าจะเกือบเกือบ600,000 บาท ตั้งแต่ตอนที่เปิดคาแคร์ด้วยกัน แล้วจะให้แม่ใช้หนี้แทน ผมถึงได้รู้ว่า พวกมันมีปัญหากันอยู่ แต่ในแง่ของกฎหมาย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะต้องใช้หนี้แทนกันหรือไม่ และก็นั่นแหละครับ จากความแค้นที่เป็นทุนเดิม บวกกับอะไรหลายๆอย่าง รวมทั้งอาจจะมีที่ผมไม่รู้อีก มันก็เลยเล่นกันถึงตาย แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่า ในแง่ของคุณผู้ฟัง หรือในมุมของเพื่อนหลายๆคน ถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์ มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ ที่ไอชาอาจจะป่วยอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ตัว แล้วก็บังเอิญ มาอยู่ในช่วงไทม์ไลน์เดียวกันพอดี